ช้างชนช้างมั่ง ยักษ์ชนยักษ์ ทอมครูซชนคริสโตเฟอร์โนแลน เล่าแบบนี้ครับ หลายคนอาจจะเห็นข่าวแล้ว แต่ผมย้อนให้ Mission Impossible Dead Reckoning ที่เน้นการเข้าใช้ในระบบ IMAX เป็นอย่างมาก เพราะว่าเต็มไปด้วยภาพที่อลังการ มีการกระโดดบนอะไรขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นบนแรมขนาดใหญ่ แล้วทอมครูซก็กระโดดลงมาจากมอเตอร์ไซค์ไปเฮลิคอปเตอร์มีเฮลิคอปเตอร์สิ ดึงร่มชูชีพออกมาโอ้เป็นฉากเสี่ยงตายที่อลังการมาก เหล่านี้เราควรจะดูใน IMAX สิบสอง กรกฎาคมนี้ Mission Impossible Dead Reckoning ในขณะที่อีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ต่อจาก Mission Impossible ครับ คริสโตเฟอร์โนแลนพาเอาหนังที่ถ่ายด้วยกล้อง IMAX เจ็ดสิบมิลลิเมตรเรื่องใหม่ล่าสุดของเขา การพาเราเข้าไปในหัวของเจโรเบิร์ต Oppenheimer ไปดูซิว่าการคิดถึงปฏิกิริยานิวเคลียร์ในสมองของเขาก่อนที่จะสร้างเป็นระเบิดปรมาณูลูกนั้น เขาคิดอะไร ฉายภาพมันออกมาด้วยระบบ IMAX เจ็ดสิบมิลลิเมตรเต็มจอขอบบ้าขอบบล่างขอบบนชัดๆ เข้าต่อกันอาทิตย์เดียวครับ แล้วปรากฏว่าตามแผนของ IMAX ที่เมืองไทยไม่รู้ยังไงนะ แต่ที่อเมริกาเนี่ยเขาประกาศมาแล้ว ว่าถ้า Oppenheimer มา Mission ต้องหลบนะจ๊ะ Oppenheimer จะมากินจอ IMAX ที่อเมริกาไปเกือบหมดเลย หลังจาก Oppenheimer เข้า Mission Impossible ก็ต้องถอยไปฉายระบบปกติ ซึ่งอันนี้ทำให้ Tom Cruise หัวเสียมากๆครับ Tom Cruise มองว่าพวกเราได้โอกาสในจอ IMAX น้อยเกินไป เราน่าจะได้โอกาสนานกว่านี้ แต่สุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าทอมครูซไปบ่นกับประธานพาราเมาต์บ่นว่าไม่ดีเลยแบบนี้ไม่ให้โอกาส Mission เลย ริชเกนฟรอนต์เป็น ซี อี โอ ของ IMAX ครับ ออกมาพูดอย่างชัดเจนว่า ผมรู้สึกเสียใจมากๆ กับทอมครูซกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ที่เราไม่สามารถรองรับความต้องการของทอมครูซที่อยากจะให้หนัง Mission Impossible อยู่ในจอ IMAX นานๆ ได้แบบนั้น เพราะใช่ครับ Mission Impossible เป็นหนังที่ใหญ่มากๆจริงๆ Mission Impossible is going to be a really big movie แต่สำหรับ IMAX Christopher Nolan ถือเป็นผู้กำกับที่เป็นหัวใจของ IMAX ครับ เขาใช้คำว่า Nolan has a special place in IMAX heart Nolan มีพื้นที่พิเศษในหัวใจของ IMAX เขาใช้กล้อง IMAX ในการถ่ายทำ แล้วเขาก็โปรโมทเรื่องการทำงานภาพยนตร์ของเขาด้วยกล้อง IMAX ตลอดเวลา ดังนั้น เราไม่ได้พูดถึงเรื่องตัวเงินเลยครับ ว่าฉายอันไหนใน IMAX มันจะได้เงินเยอะกว่า แต่ว่าเอาเป็นว่า Oppenheimer ฉายเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเอา Mission กลับมาเข้าให้ก็แล้วกันนะ <laughs> ผมไม่เห็นใจ Tom Cruise จริงๆนะครับแต่ผมถามคุณผู้ฟังฮะผมถามกลับไปที่คุณผู้ฟัง ว่าระหว่าง Oppenheimer กับ Mission Impossible อ่ะ Mission Impossible อันนี้ กับ Oppenheimer คุณจะดูอะไรใน IMAX นี่ไม่ใช่นี่ดี อ่ะ Mission Oppenheimer กับ Mission Impossible คุณอยากดูอะไร ในระบบ IMAX มากกว่ากัน ถามผมนะ ผมเห็น IMAX ทั้งสองอัน ในจอแบบโอ้โห Oppenheimer น่าดูมาก Mission ฉากเบื้องหลังอันนั้นก็อลังการมาก แต่ผม แต่ผมรู้สึกว่าต้อง Oppenheimer ว่ะ <laughs> ผมเคยดู หนังของโนแลน ดันเคิร์ก เป็น IMAX เจ็ดสิบมิลลิเมตรเนี่ยผมดู เจ็ดสิบมิลลิเมตรโดยที่ไม่รู้มาก่อนเอาอย่างนี้ต้องให้ข้อมูลแบบนี้โดยที่ไม่รู้มาก่อนว่ารอบสื่อของดันเคิร์กอันนั้นน่ะมันเป็น เจ็ดสิบมิลลิเมตร ก็ไปดูจอ IMAX ธรรมดาที่โรงพารากอนแต่พอเข้าไปดูครับ ฉากแรกอะที่ตัวละครมันวิ่งอยู่ในเมืองที่กำลังจะเป็นเมืองร้างอะเขากำลังไล่ล่ากันอะ โหมันใหญ่แบบมันผมไม่เคยเห็นหนังเรื่องไหนฉายฉายบนจอ IMAX เต็มจอขนาดนี้มาก่อนครับ มันจะขอบล่างบนเพดาน IMAX ไปถึงขอบล่างที่ติดกับพื้นเลยนะครับ แบบ ไอ้เชี่ยมันอลังการขนาดนี้เลยเหรอนั่นคือ IMAX เจ็ดสิบมิลลิเมตรในการดูเรื่องดันเคิร์กแล้วมันแบบว่าตาแตกดังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยนะครับระหว่างการดูอะ Tenet ไม่ได้ดูนะครับ Tenet จะไปดูแล้วปัญหาทางระบบเยอะผมก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ได้จริงว่ะ หนัง หนัง โนแลนน่ะอืมถ้าเขาถ่าย IMAX คือคุณเห็นไหมฉากที่เซเลนเมอร์ฟี่เจเลนเมอร์ฟี่เดินนอนแบบ ป่วยอ่ะไอ้โนแลนเอากล้อง IMAX ไปจ่อกล้องใหญ่ ใหญ่เท่าบ้านนะ <laughs> ไปจ่อหน้าอยู่อย่างนั้นน่ะ โหภาพที่ออกมามันจะเป็นยังไงโอ้อยากเห็นจริงๆดังนั้น ช่วยไม่ได้ละครับช่วยไม่ได้ละถ้า จะต้องชนกันเออถ้าเป็นคอภาพยนตร์เขาคงจะเลือก IMAX แหละครับเลือก IMAX ก็คงต้องเลือก Oppenheimer แหละครับแต่ ใช่ว่าณเวลานั้นปลายเดือนกรกฎาคมสงครามครั้งนี้ Oppenheimer จะเป็นผู้ชนะนะครับ เพราะคู่ต่อสู้ไม่ได้มีแต่ Mission Impossible ครับ มันมีบาร์บี้อยู่ด้วย อันนี้เนี่ยเข้าฉายวันเดียวกันเลย ก็เลยเกิดการถามครับว่า ผมไม่ถามนะ ว่าคุณจะดูอะไรเพราะว่าถ้าเป็นแฟน Viewfinder แฟนเมเจอร์ไอ้ปา Movie Party เนี่ย ผมว่าทุกคนน่าจะอยากดู Oppenheimer มากกว่าอยู่แล้วครับ แต่ Hollywood Reporter มีการทำสำรวจครับ ทำสำรวจคล้ายๆตอนจะมีเลือกตั้งนั่นแหละครับเขาก็ทำสำรวจว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันฉายจริงเนี่ยณวันเวลาที่ฉายเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะ ผลสำรวจที่เกิดขึ้นนะครับระบุว่า บาร์บี้จะเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้เปิดตัวสุดสัปดาห์แรกเฉือนชนะ Oppenheimer ได้ โดยยังไม่มีการเปิดเผยตัวแรกที่ตัวเลขที่มีการสำรวจออกมานะครับ เขาสำรวจออกมาแบบนั้นครับว่าถึงแม้ Oppenheimer จะไปแย่งจอ IMAX จาก Mission Impossible มาได้และยังอยู่ในจอ IMAX เยอะกว่าชาวบ้านเนี่ย บาร์บี้จะอาศัยจอธรรมดานี่แหละครับเอาชนะเอาเอาชนะ Oppenheimer ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเกิดขึ้นจริงเท็จประการใดนะครับ และนั่นก็คือเรื่องราวสงครามบนจอ IMAX ระหว่าง Oppenheimer กับ Mission Impossible และคนที่จะเอาชนะในเดือนกรกฎาคมนี้ซัมเมอร์นี้อย่างบาร์บี้นะครับ